สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับของพระเจ้าครับ ก็ขอกล่าวคำว่าชาโลมครับขอสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องตลอดไปเป็นนิจครับ พระธรรมของพระเจ้าครับวันนี้ที่อยากจะนำมาแบ่งปันอยู่ในสุภาษิต บทที่15ข้อที่17ครับ พระคำของพระเจ้ากล่าวไว้ว่า ได้กินผักนิดเดียวในที่ซึ่งมีความรักดีกว่ากินเนื้อวัวขุนพร้อมกับความเกลียดชัง พี่น้องที่รักครับ บทความตรงนี้นำมาจากหนังสือสุภาษิตหลักการดำเนินชีวิตอย่างฉลาดนะครับ เนื้อวัวขุนนะครับเป็นอาหารที่ดีนะครับในสมัยโบราณแล้วก็ในปัจจุบันด้วยนะครับ ต้องยอมรับว่าถึงแม้ผมอาจจะไม่เคยชิมนะครับแต่ด้วยการที่เราเห็นจากร้านต่างๆนะครับก็มีการทำเกี่ยวกับเนื้อวัวขุนอยู่เป็นประจำนะครับ ในสมัยพระคัมภีร์เนี่ย เนื้อวัวหรือว่าเนื้อโคขุนเนี่ยเป็นอาหารประเภทที่ฟุ่มเฟือยมากครับของคนที่ร่ำรวย พวกเขามักจะจัดงานเลี้ยงพิเศษบ่อยๆครับ หญิงโสเภณีเปรียบตัวเธอเหมือนดังโคขุนและเชิญชายหนุ่ม มาหาความสำราญครับซึ่งในพระคัมภีร์ตอนนี้อยู่ในสุภาษิตบทที่7ข้อที่14ครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่าฉันมีเครื่องเซ่นรออยู่ที่บ้าน วันนี้ฉันได้แก้บนหลายเรื่องแล้วนะครับ พี่น้องครับไม่เพียงแค่นั้นในพระธรรมมัทธิวเนี่ยพระเยซูคริสต์ทรงเล่าคำอุปมา เรื่องกษัตริย์องค์หนึ่งที่ได้จัดงานเลี้ยงจัดงานเฉลิมฉลอง ในงานอภิเษกสมรสให้แก่ราชบุตรของเขา ในมัทธิวบทที่22ข้อที่4กล่าวไว้ว่าและพระองค์จึงทรงส่งคนไปอีกและสั่งว่าไปบอกพวกที่รับเชิญไว้ว่าเราเตรียมงานเลี้ยงเรียบร้อยวัวและโคขุนก็ชำแหละเสร็จทุกอย่างพร้อมแล้วมาร่วมงานเลี้ยงเถิด และในคำอุปมาครับอีกเรื่องหนึ่งของพระเยซูคริสต์ครับที่โด่งดังมาก ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องทุกท่านคงจำได้ดีครับเกี่ยวกับเรื่องบุตรน้อยหลงหาย เป็นเรื่องราวของลูกชายคนเล็กครับที่ขอเงินแบ่งมรดกจากพ่อ แล้วเดินทางไปยังเมืองไกลครับและได้เผาผลาญทรัพย์สินต่างๆมีการได้กินสุรา มีการ ทำไม่ดีไม่ร้ายต่างๆนะครับจนเงินหมดนะครับและเขาก็ต้องเผชิญกับ ความทุกข์ยากในหลายๆประการครับในที่สุดครับเขาก็ต้องกลับมาหาพ่อเขาที่บ้าน เมื่อผู้เป็นบิดาเห็นลูกของเขาเท่านั้นแหละครับก็สั่งฆ่าโคขุนนำมาเลี้ยงฉลองทันทีครับ ในลูกาบทที่15ข้อ22ถึง24ครับที่กล่าวไว้ว่า แต่บิดาสั่งคนรับใช้ว่าเร็วเข้าจงนำเสื้อผ้าที่ดีที่สุดมาให้เขาสวมใส่เอาแหวนมาสวมนิ้วของเขาและเอารองเท้ามาสวมให้เขาจงนำลูกวัวขุน มาฆ่าให้เราจัดงานเลี้ยงฉลองเพราะบุตรชายคนนี้ของเราได้ตายไปแล้วและกลับมาเป็นขึ้นมาอีกครั้ง เขาหายไปแล้วและได้พบ อีกครั้ง ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงเริ่มเฉลิมฉลองกัน พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ ทรงเปรียบเทียบว่าพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของมนุษย์ทุกคนครับ และพระองค์ทรงรอคอย ให้เราที่จะสำนึกตัวว่าเราเป็นคนบาปและกลับใจเสียใหม่ เพราะพระองค์ทรงรออยู่พร้อมที่จะให้อภัยแก่เราเสมอ เพราะฉะนั้นคนบาปทั้งหลายอย่างเราจงกลับมาอยู่ในทางพระเจ้านะครับกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้านะครับ เมื่อเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราจะได้รับ สิ่งที่ดีกว่าเนื้อวัวขุนอีกนะครับ เราจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าอาหารที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ครับนั่นก็คือความรอดจาก องค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับถึงแม้เราจะเผชิญอะไรต่างๆก็ตามครับ ขอให้เรายึดมั่นในพระเจ้าและมีชีวิตที่เดินในทางความเชื่อต่อไปครับ ขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังพี่น้องผ่านบทแบ่งปันในวันนี้นะครับ เรามีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้ แน่นอนว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายหลายครั้ง อาจจะเป็นเหมือนบุตรน้อยที่หลงหายไปจากทางของพระเจ้า โดยเฉพาะความกังวลกระวายความกังวลต่างๆที่เข้ามาในใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่ในวันนี้ขอพระองค์ที่ทรงโปรดช่วยเหลือเรา ปกป้องคุ้มครองและนำให้เราที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ร้ายๆเหล่านี้ไปได้เพื่อที่เราจะมีกำลังในการเผชิญทุกๆวัน เดินวันต่อวันกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วย จึงขอมอบข้าพระองค์ทั้งหลายไว้กับพระองค์ขอบพระคุณในความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ